รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ชอบไม่กลัว ชอบไม่กลัว ชอบไม่กลัวชอบไม่กลัวชอบไม่กลัว
อ่ะจะเช้าก็ยังไม่กลัวยังไม่ชัวร์ว่าจะกลับตอนไหน จะเช้าก็ยังไม่แค่ขอแค่มีเธอจับมือฉันไว้ และไม่เคยมีเคยมีใครเกินหรือวารีดำเนินเวลาเห็นผู้อยู่เราเลยยืนรอแต่ฮีมีคู่อยู่เราเลยจอบอ
ในค่ำคืนที่ฟ้าสกาวแสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย ไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน
สนับสนุนโดยบาบาร่าสวยเด้งเสกได้ ฝนตกพรำพรำกับบรรยากาศชวนฝัน แม่วันนี้ทั้งสี่คนจะออกทำตามความฝัน เอ้า ฝันอยากจะทำอะไรที่เกาหลี จะเผลอจะซิ่งกันถึงไหน ไปฝันกับพวกเขากันเลย
อะไรพี่ นอนด้วยไง เป็นไรอ่ะ ชอบเหรอ อยู่กันสองคนจ้าชื่อโอ๊ยโอ๊ยอย่าทีบอย่าทีบโอ๊ยปล่อยใจสิคะ
ไม่ปล่อย
ชื่อ ปล่อยใจ
ไม่ปล่อยพี่
มาสิจ้า มาสิจ้า
No.
ไอสู้ เนี่ยวันนี้ทัวร์มาทั้งวันแล้วที่เกาหลีอ่ะถามหน่อยว่าการจะได้เป็นนายแบบที่เนี่ยเป็นโมเดลที่เนี่ยเขาต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
ครับ ก็ หน้าตาครับผมอย่างแรกแล้วก็เป็นเรื่องของส่วนสูง
ฉันผ่าน
อืม
ทำไมจอเพชรทำไมน้อยๆล่ะ
หน้าตาดีเหรอ
หน้าตามั่นใจแต่ส่วนสูงไม่ค่อยมั่นใจ
คือคือหน้าตาเนี่ย ต้องเป็นเอกลักษณ์
อ๋อนี่
ต้องมี character
ไม่ต้องหล่อมากก็ได้ครับมี character ประมาณนั้นฮะ
อ๋อ นี่เห็นไหมอ่ะยิ้มยิ้ม
นั้นฉันเดินตาสั่นตาสั่น ก็ไปสมัครเลยแล้วกัน
ไม่ต้องอะแค่ยิ้มให้เห็นคราบพลักในฟันเขาก็โอ้โหอยากได้แล้ว
ใช่ไหมะ
เออ
แล้วมีอะไรอีกไหม
ต้องพูดภาษาเกาหลีได้ถ้าพูดไม่ได้ก็ต้อง พูดภาษาอังกฤษให้ได้ครับ
ฉันพูดภาษาเกาหลีไม่เป็น
ไหน พูดไม่ได้เลยเหรอขอน้ำขอน้ำได้ไหมพูดว่าขอน้ำหน่อยครับ
อ่า
ขอย้ำหน่อยค่ะขอย้ำหน่อยค่ะ พูดไม่ได้
ก็ต้องพูดภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
แต่ ครับ
ง่ายมากเพราะว่าฉันขายของให้ฝรั่งบ่อยมาก
ไม่ใช่แบบ I give you discount ห้าสิบบาท <coughs> อะไรอย่างงี้เปล่า
อ่ะก็ใช้แค่นั้นแหละ
มันก็ต้องพูดแบบเหมือนกับสื่อสารกับเขาให้รู้เรื่อง
เออ
ถึง concept งานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาต้องมีแบบสัมภาษณ์จริงจังนะเว้ยแบบ interview อะไรอย่างงี้เลยนะ
หรอ
เออ
ประมาณไหนอะประมาณไหนอะ
<coughs> ลองไหม ลองไหมลองไหม
อ่ะลองดู
พี่เต๋อลองพี่เต๋อลอง
อ่ะเดี๋ยวเราจะลอง
สมมุติว่าดิฉันกำลังอยู่ที่ เครือข่ายโมเดลยักษ์ของ เกาหลี
Okay, so tell me where do you live?
I live at people happy.
People happy?
Yes.
What is people happy?
People ประชาชน happy มีความสุขประชาชื่น
ประชาชื่น
Move on to the next question.
เออ
Uh, uh, what is your favorite food?
Food I like eat the banana connection.
Banana Connection.
Yes.
It's like a typical Thai dish or what?
Very good delicious.
What is Banana Connection?
Banana อีกกล้วย
Uh, yeah.
Connection is เชื่อม
อ่า
Banana connection กล้วยเชื่อมกล้วยเชื่อม
แล้วอีกหนึ่ง
ทำไมไม่ชอบกิน
หุบปากเราไปเรียนภาษาอังกฤษ
ไหนอะ ดีไงพี่เต๋อ
อ่ะนี่ อิงกู เรียนภาษาอังกฤษกับครูต่างชาติออนไลน์ เรียนสดตัวต่อตัว เลือกเรียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แค่ ยี่สิบห้า นาทีรู้เรื่อง นี่ที่เกาหลีฮิตมาก
ต้องลองจะได้ไปเป็น
เออ
นายแบบ พี่เต๋อมันสามารถที่จะเลือกอาจารย์ได้ด้วยว่ะ
ใช่ดิ
นี่ไง
เรื่องอาจารย์และอาจารย์มีหลายหลายประเทศด้วย
ลองดูขอเลือกอาจารย์แซบหน่อยนะคะ
โอ้ย โอ้ my god ไอละปวด head กับพวก you จริง ๆ ฝันว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์บ้างล่ะ ฝึกภาษาอังกฤษบ้างล่ะ เมื่อไหร่จะได้ follow ฝันสักทีอะอืมเอา speak นะ but now you know
ไอ้สื่อจะถามว่าเรามาอยู่เนี่ย
ครับ
ประมาณเกือบเกือบสองอาทิตย์แล้วอะยังยังไม่ลืมใช่ป่ะว่าทุกคนคือมาเนี่ยมันก็มีความฝัน
อืม
คือของเราเนี่ยเราก็ยังอยากมีความฝันอยู่ว่าเราอยากทำงานในในเกาหลีอะไรเงี้ยแบบพวกถ่ายแบบอะไรเงี้ยเราว่าของเกาหลีมันมีมาตรฐานการทำงานที่แบบ
อืมครับ ครับ
ดี
เออน่าสนใจคืออยากรู้อะว่าแบบถ้าเราได้ลองไปถ่ายแบบหรือว่าลองไปเดินแบบความรู้สึกมันจะเป็นยังไง
ดีใช่ครับ ครับ ถ้าพี่เต๋อนะฮะอยากเออทำงานเป็นแบบลองเป็นโมเดลดู
อืม
ผมว่าการทำงานในวงการแฟชั่นเนี่ยอย่างแรกเลยนะฮะเราต้องรู้จักแฟชั่นก่อนอัปเดตเทรนด์อะไรอย่างเงี้ยครับผมมีที่หนึ่งแนะนำคือที่การโรสกิลครับ
อืม
การโรสกิลเนี่ยจะเป็นที่ที่แบบ คือตอนที่ผมมาเนี่ยโมเดลเกาหลีก็จะมาเดินเดินกันบ่อยมาช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับมีทั้งพิธีกรมาถ่ายทำรายการเกี่ยวกับเสื้อผ้า
อืม อืม
ผมก็เคยถ่ายทำรายการที่นี่ที่นี่เหมือนกันนะแนะนำว่าที่นี่ก็จะเป็นที่หนึ่งที่อัปเดตในเรื่องของแฟชั่นได้
อืมอืม แต่ไม่แน่นะเว้ย ไปถึงอ่ะ คนที่ได้งานอาจจะเป็นปิงปองก็ได้นะเว้ย
อ่าก็ไม่แน่เสมอ
เพราะเขามีองค์ประกอบทั้งหมดที่ไอซ์บอกเลย
งานอะไรครับ
กล้องกล้องกล้องซูมได้ไหมฮะ อ่ะ ปิงปองยิ้ม
อ่ะ
ยิ้มให้เห็นเห็น อ่ะ แล้วค่อยๆซูมพี่รบกวนพี่ซูมเข้าไปแบบ ลึกๆจนเห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ปิงปองยิ้มค้างไว้ยิ้ม
ฟันผุข้างในตรงกลาง
อ่า
ค้างไว้ยิ้มค้างไว้
กรามล่าง
ไม่เอาดิ เอาเอา plaque เอา plaque พี่ว่าจริงๆแล้วเอกลักษณ์อ่ะมันคือ
ฝั่งขวามือ
plaque ในช่วงซีฟันซีหน้า
ซีที่ ฝั่งขวาของ
ซีหน้าตรงกลางเพราะ
เออตรงที่ลุ้นลิ้นดุนนั่น
พี่ปิงปองเหรอฮะ
เออเพราะฉะนั้นยิ้มยิ้มยิ้มสุดๆให้ค้างไว้ค้างไว้เออค้างไว้ค้างไว้เออ
แหละตรงที่ลิ้นดุนนั่นแหละ ยิ้มอ่ะเยอะๆอ่ะให้เห็นให้เห็นให้เห็นเงาเยอะๆ ให้เห็นเงาเยอะ อ่ะ
ไปเร็วไปเร็ว
เรา present plaque มา
present นะเดี๋ยวจะ ลองดูจากมุมไกลให้นะอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ
present plaque ว่ะ
ฉันเล่นนางแบบภาพนิ่งจ้ะ
เอออยู่ตรงนั้นไป
เอออืมก็ก็ก็ต้องกราบขอโทษแทนมิตรรักแฟนตุ๊ดทั้งหลายแทนทั้งสี่หนุ่มพิธีกรของเราด้วยนะครับ ที่ต้องทนดูนางพวกมันเพ้อเจ้อไม่ขยับตัวตามฝันสักที เอางี้ช่วงหน้าจัดเต็มแบบนี้
เฮ้ย
และแบบนี้ ยังยังไม่พอแบบนี้ เอาไปอีก so
ชอบเวลาที่ปิงปองแบบถูกใจอะไรสักอย่างอะ
แล้วจ้ะ
คือมันมันจับทางไม่ได้เลยว่า อ๋อ มึงรู้สึกอะไรกับสิ่งที่เราพูดอยู่อะ คือดูไม่ออกเลยนะ
ดู ดูไม่ออกใช่ไหม
ดูไม่ออกเลย
inner มันออกมา
สนับสนุนโดยบาบาร่า สวยเด้งเสกได้